สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึงหลังเวทีอ๋อเรามาถึง หมอลำเร็วมากเลยนะคะ วันนี้ถึงงานเร็วมากนะคะ ปกติเขาจะมาฮอดประมาณทุ่ม ทุ่มครึ่งค่ะพี่น้อง มื้อนี้ฮอดไวคัก วันนี้ทำการแสดงอยู่ที่บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ บัตร100 บาทค่ะ ปาด <laughs> หัวหน้าวงแหม ก็ได้รูปใหญ่แท้ เสียเงินจากบาทนี่ นี่นะครับ บรรยากาศของวันนี้นะคะ เวทีกำลัง ขึ้นค่ะป้ายไฟกำลังขึ้นโอ้ป้ายแท้ๆใหญ่คักเลยพี่น้อง ป้ายอันคำว่าระเบียบวาทศิลป์น่ะ ของจริงป้ายง่ายครับนี่ร้านค้าร้านขายพี่น้อง ระเบียบวาทศิลป์ ศิลปินเมืองขอนแก่น พี่น้อง อลังการงานสร้าง พ่อเปียขับรถอันนี้เองพี่น้อง <laughs> ไม่เคยเห็น โอ้โซเฟอร์ไม่ปะค่ะ เอาขึ้นหาคุณ นี่ เวลานี่พ่อกะสิ หนาแล้วสิขมวดเนี่ยพี่น้องณเวลานี้พอแล้วหนาสิขมวดเนี่ยเพราะว่า เหตุงานหนักคักพี่น้อง พอแล้วคุ้ม ด้านคอนวอยด้านเครื่องเสียงด้านเวทีพี่น้องค่ะให้พ่อประเทศงานเนาะพี่น้องเนาะ สาธุสาธุสาธุ ทางเวทีมื้อนี้ นี่คุณพระเพิ่นคุ้มครองนำค่ะพี่น้องห้านพระอยู่นี่ครับพี่น้องขา กำลังหาเต็นท์นั่งครับพี่น้อง น้องนั่งหนูอยู่ไสเนาะเนาะ น้องเนยนะคะ ลูกสาวโอ้ลูกชายคนใหม่ของตุ๊บตั๊บไก่ทองพี่น้องหน้าคือกันบ่พี่น้องค่ะ
ใช่
นี่ความน่ารักนี่ ให้เลยเด้เป็นเด็กดีค่ะมารยาทดีพี่น้องค่ะ น้องเนยมายังไงเนี่ยเป็นใครเป็นอะไรกับวงระเบียบเขาถามกันมาเยอะมาก
หนูเป็นแฟนคลับเฉยๆ ที่แรกหนูก็เริ่มจากการแบบดูหน้าเวทีนี่แหละ
ทำไมเห็นทุกงาน
หนูก็ตามไง หนูติดตามพี่เดอะเบสไง
อ๋อแฟนคลับ
เป็นแฟนคลับตัวยงไง
เป็นแฟนคลับตัวยง
ใช่
เดี๋ยวมื้อใดมื้อหนึ่งสิมาถ่ายตั้งกล้องนั่งนำกันให้เบิ่งเลยพี่น้องว่าหน้าคือกันบ่เด้อพี่น้องเด้อ เออ เพิ่นว่าเป็นน้องกับอ้ายกันอีหลีเด้อพี่น้อง คือกันบ่คะ คือกันบ่ <laughs>
เดะเลยอ่ะ
หน้าใครคือกันเนาะ เดี๋ยวมื้อใดมื้อหนึ่งเดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิตั้งถ่ายเลยว่าเป็นจังใดมาจังใดเป็นผู้ใดก็ได้มาอยู่นี่เห็นทุกงานพี่น้องเห็นทุกงานที่อยู่ล้อๆขอนแก่นน่ะพี่น้องค่ะ
ใช่แต่ว่าถ้าขึ้นเหนือหนูไม่ได้ไปนะ
โอ้ขึ้นเหนือบ่ไปดอกแม่นกันก็บ่ไป <laughs> อันนี้จะเป็นหมอลำจะได้ไปซื้อๆ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สมีสักก่อนนะคะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะมาถ่ายกับน้องเนยแบบจูใจเลยพี่น้องขอมาเด้อ หันขอมาหลายเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ
อ่า
เอาให้ดีแท้สัว
หมอนวด
หมอนวดประจำตัว
เอาให้ดีแท้ น้ำหนักมือได้เลยนะเนี่ย พอดีพอดี ไหนดูมือหน่อย เอาไม่อวบจังไงอย่างนี้ดิ <laughs> เอาให้ดีหลายให้ดีหลาย ขอ100 รอบ
ฮะ
ขอ100 รอบ
one two five four
อ๋อลัดตัวน่ะวันทูทีตัวเนาะ เหมือนกับ ชะนีบางคน
โด
โอ้ยมีแห้งหลาย